อแมนด้าเป็นจังไดแน่มื้อเนี่ย
มื้อนี้อัน เป็น2 เดือนนี่แล้วหันใจบ่ได้นอนก็ยากแล้วก็ ยามสิแข่งกลัวสิบ่ได้เหรียญทองจ้ะแต่ว่า ตอนที่ออกที่แล้วที่แรกอันรู้สิชนะ แล้วก็ ดีใจบ่ได้เพราะว่าต้องแข่งอีกสองรอบเลยดีใจนิดหน่อยแล้วก็ลงมา ไปแข่งอีกรอบที่สองแล้วก็ออกมาแฮง ออกมาแฮงมีคนฮ้องในพวกที่นั่งได้ยินบ่
ได้ยินค่ะได้ยิน
พวกที่ฮ้องเขาตกใจแหมเลยออกช้าไปทีนี้เลยปั่นแฮงๆอยากชนะ เสร็จอัน lap ที่สองแล้วก็รู้ชนะแต่ที่นี่เฮารู้อแมนดารู้ว่าถ้าได้ที่สองอัน lap สามรู้สิชนะอยู่แต่ว่าอยากชนะ lap สามเลย อยู่ดีใจแน่นอยแล้วก็ลงมา ย่ำขึ้นไปไปแข่งอีกก็ชนะก็ย่ำมาอันแบ่งสามกำลังสิไป finish เลยรู้สิชนะเลยดีใจแต่ว่ารู้ต้องปั่นให้มันเสร็จจ้ะ
คิดว่าสิได้เหรียญทองบ่มาแข่งเทื่อเนี่ย
คิดว่าสิได้อยู่แต่ว่าอันสปอร์ต BMX มันสิมีหลายหม่องที่เฮาสิเฮ็ดผิดได้แต่ว่าคิดว่าสิได้เหรียญทองได้แต่ว่า รู้ต้องแข่งให้มันเก่งที่สุดเลยถ้าอยากได้อีหลีจ้ะ
มีหยังฝากถึงคนทางบ้านบ่
เนี่ย
ฝากอีหยังถึงคนทางบ้านบ่
And they're calling you for medal ceremony.
อันอยากสวัสดีอันประเทศไทยกับ อุดรกับบ้านน้องเม็กแล้วก็ขอบคุณค่าหลายๆอัน SAT กับ TCA จ้ะทุกคน ซอยแมนด้ามาแข่งนี่นี่ซอยแมนด้ามาได้เหรียญทองเลยดีใจหลายๆจ้ะขอบคุณค่ะ
เป้าหมายต่อไปของอแมนด้า
ต้องไปเอา
โทษนาทีเดียวนาทีเดียวอันเป้าหมายต่อไปของอแมนด้าคืออีหยัง เป้าหมายจากเอเชียนเกม
เป้าหมาย
Next goal, your next goal.
Next goal, next goal, next goal สิเป็นโอลิมปิกจ้ะ บ่ได้ไปโอลิมปิก 2012 เลยอันมาแข่งให้ประเทศไทย แล้วก็อยากไปโอลิมปิกแห้ง 2016 อยากไปหาเหรียญเอามาให้ประเทศไทยจ้ะ เดี๋ยวต้องไปเอาเหรียญทองจ้ะ
สู้ๆเนาะสู้ๆเนาะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆเนาะ
จ้ะ
They said you have some time, Cedar, unless you want to see the men's ceremony.
Now I go.